สาม สองหนึ่งไป ไปได้ครับ ว่ายไปได้ไปส้นคอจะเลยเนี่ย
ทุเรียนทองนะครับ
อ่ะ พอสมัยไหมบ่ ไปบทุเดอร์พระอาจารย์ไปกระตุกข้อควันนะครับ หางไปท่อนหนึ่งแล้วเนี่ย ลากคนลงมา โอ้ยเบรกทำไมล่ะ
บังบังไฟบ่สูงผมว่า
เป็นบังไฟหางขาดแต่ว่ามีส่วนสากติดมาตลอดนะครับ
ขาด ท่วงบ่ได้แล้วนะครับบังไฟหางขาดนะครับพี่น้องครับ
หมุนติ้วติ้วนะ อ่ะเดี๋ยวเป็นบังไฟ เป็นไม้ตีกรอบลงมานะครับนั่นอยู่กลุ่มควันนี่นะนี่นะครับเป็นรูปไม้ท่อ
โอ้ลงมาแล้วครับ เห็นอันนั้น
นี่
เป็นไม้ตีกอล์ฟคือเพิ่นว่าน่ะ เออลงมาแล้วนะเร็วแห้งเนี่ย
มันมีสองซากครับ
ลงแห้งนะครับ
นี่นี่คือซากที่สมบูรณ์นะครับนี่ เดี๋ยวที่ซากที่สมบูรณ์นะครับลงมานะครับนี่ ไปบ่ไหว
ติดลิฟต์หลังคาครับติดรับรับหลังคาแล้ว รับหลังคาไปแล้วถ้าฟังหลังคาครับ
ขวาอยู่ค่ะ เดิน ตาม หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน
ร้อยสิบห้านะครับสำหรับทุเรียนทองนะครับ
อ่ะเราพับเลยนะครับ